สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้กระแสบิทคอยน์กำลังมาแรง บิทคอยน์สามารถเปลี่ยนโลกในระยะเวลาสั้นๆ จริงเหรอครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นจะทำความเข้าใจบิทคอยน์ทุกคนต้องเข้าใจบล็อกเชน cryptocurrency ICO และการโอนเงินระหว่างบุคคลแบบไร้คนกลางก่อนครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่สามารถเข้าใจได้เลยครับ แต่ความคิดเห็นของผมคิดว่าบิทคอยน์ไม่มีลักษณะทางกายภาพ มันคือสกุลเงินดิจิทัล และก็เป็นที่นิยมถูกพูดถึงกันถึงระดับโลก และผู้คนก็เข้าซื้อกันจำนวนมาก ผมคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ฐานมูลค่าของบิทคอยน์เราก็ไม่สามารถประเมินได้ คิดถึงตอนที่เราจะเสียก่อนนะครับ ว่าเรารับมันได้ไหม ถ้ามันสูญเสียไปทั้งหมด เพื่อนๆต้องศึกษาหาความรู้กำลังซื้ออะไรมาถืออยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อนๆต้องรู้นะครับทำไมมันแลดีเหลือเกิน อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำนะครับ เราต้องดูเหตุและผล โลกและรัฐบาลแต่ละประเทศ สถาบันการเงินต่างๆ จะเปลี่ยนมาใช้เงินสกุลนี้ ได้อย่างรวดเร็ว ระยะเวลาไม่กี่ปี ไม่กี่สิบปีเลยเหรอครับ ผมคิดว่าต้องมีการถือครองของกลุ่มคนรายใหญ่ สักไม่กี่พันคน ถือครองเกือบถึง 50% ของทั้งหมดแล้วถ้าไม่กี่พันคนตรงนั้นคิดจะทำอะไรขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูในภาพนะครับ แต่ละสีสมมุติแทนคนถือครองรายใหญ่ ผู้ถือครองรายใหญ่เริ่มดึงออกดึงออกเรื่อยๆ รายย่อยคงดึงออกตามกันมาครับ รายย่อยก็คงดึงออกตามกันไปเรื่อยๆครับ เพราะพวกเขามีอิทธิพลต่อราคาเยอะมาก เพราะงั้นผมคิดว่าเราควรลงทุนในความรู้ที่เรามีอยู่ก่อนครับทำไมทุกคนแลตื่นเต้นเหมือนเป็นสิ่งที่พลิกโลกมากๆ แน่นอนครับ เราควรมองทั้งสองด้าน มีคนสำเร็จก็ต้องมีคนไม่สำเร็จต้องศึกษาดูข้อมูลข่าวสารต่างๆก่อนครับ มันเป็นไปได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ ที่สิ่งนี้จะมาแทนหน่วยเงินต่างๆของโลก ทั้งที่แต่ละประเทศก็แตกต่างกัน ทั้งการปกครอง ค่าเงิน กฎหมาย เพียงระยะเวลาไม่กี่สิบปี ผมคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนโลกก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่ามันคงใช้เวลามากพอสมควรเลยครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาอาจจะผิดทั้งหมดก็ได้ครับ แค่อยากให้นึกเอะใจในสิ่งที่ลงทุนในสิ่งนี้ ความรู้มุมมองที่กว้างขึ้นครับ